ก่อนที่ท่านจะพบกับความหลอกหลอนจากดวงวิญญาณที่เร่ร่อน ขอเชิญทุกท่านกดติดตาม และกดตีระฆัง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีผีตนใหม่ออกอาละวาด ผีโบราณ หนูเคยเป็นลูกจ้างของร้านลูกชิ้นในใบ สมัยที่เขายังขายอยู่ที่สามย่าน ตอนนั้นหนูเพิ่งอายุ14แต่หนูเป็นคนตัวโตจึงดูเหมือนเป็นสาวแล้วแม่ฝากป้าเนื่องให้ช่วยพาหนูมาทำงานกับพี่สายที่ทำงานที่ร้านนี้อยู่ก่อนหน้านั้นแล้วหนูไม่อยากมาทำงานเลยอยากเรียนหนังสือมากกว่าแต่แม่ไม่ยอมให้เรียนแม่บอกว่าไม่มีเงินส่งให้หนูเรียนแถมหนูต้องช่วยแม่หาเงินด้วยจำได้ว่า ตอนนั้นหนูร้องไห้ไม่ยอมไปทำงานโดนแม่ตีเสียจนหนูต้องยอม วันเดินทางหนูยังคงร้องไห้ตลอดทาง เพราะไม่เคยมากรุงเทพป้าเนื่องทั้งปลอบทั้งขู่บอกว่าไม่ต้องกลัว พี่สายก็อยู่เท่าแก่ท่านใจดีหนูจะได้แต่งตัวสวยๆมีของกินดีๆมีหนังสือสนุกๆให้อ่านป้าเนื่องเอาหนังสือมาพูดล่อหนู เพราะรู้ดีว่าหนูเป็นคนชอบอ่านหนังสือ หนูเที่ยวบอกคนในหมู่บ้านเสมอว่าโตขึ้นหนูจะเรียนมหาวิทยาลัย หนูอยากแต่งชุดนักศึกษา อาทิตย์แรกที่ไปอยู่ที่ร้าน หนูมีหน้าที่ล้างชามก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ออกมาหน้าร้านเลย พออาทิตย์ที่สองเฮียชัยลูกชายคนโตของเจ้าของร้าน ให้หนูออกมาหน้าร้านเขาบอกให้หนูช่วยเก็บชามเก็บแก้ว เวลาที่ลูกค้าออกจากร้านไปแล้วถ้าไม่มีลูกค้าค่อยไปล้างจานเฮียชัยคือคนที่เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ว่าลูกชายถูกฆ่าตาย เมื่อไม่นานมานี้แกเป็นคนใจดีแต่เสียงดังมากยังมีเฮียสุขอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องชายของเฮียชัย รายนี้มีนิสัยขี้เล่นพูดจาตลกการที่หนูได้ออกมาหน้าร้านทำให้หนูมีความสุขมากเพราะได้เห็นนิสิตจุฬาที่หนูใฝ่ฝันอยากจะใส่เครื่องแบบนิสิตแบบนี้ ถึงแม้จะสิ้นหวัง แต่เพียงแค่ได้เห็นหนูก็มีความสุขแล้ว นอกจากนั้นหนูก็ยังได้ดูโทรทัศน์ ดูหนังวิดีโอที่เฮียชัยเอามาเปิดให้ลูกค้าดู บางครั้ง ที่ร้านมีลูกค้าอยู่ หนูนั่งดูเพลินไปหน่อยก็ถูกดุ หนูทำตัวให้เข้ากับงานได้มากขึ้น พยายามไม่คิดถึงบ้าน และลืมเรื่องอยากเรียนต่อไปเลย เพราะมีเพื่อนเยอะ มีคนมาจีบหนูด้วยแต่หนูอายไม่ค่อยกล้าคุยกับเขา หลังจากเก็บร้านประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง พวกเราจะตีแบดมินตันกันตรงถนนหน้าร้าน และมีเพื่อนๆของเฮียชัย หรือไม่ก็คนแถวนั้นมาร่วมตีด้วย บางครั้งเฮียสุขก็จะมาเล่นด้วย นอกจากเล่นแบดมินตันแล้ว บางครั้งเราก็เล่นบอลลูนหรือกระต่ายขาเดียว ตอนหลังที่ร้านได้เช่าห้องเป็นตึกแถวให้พวกลูกจ้างในร้านอยู่กันแม้เวลาจะผ่านมานานแต่หนูยังจดจำได้ดีว่าร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนายใบ้สมัยนั้นอยู่ซอยจุฬา16โดยร้านตั้งอยู่ห่างจากปากซอยไม่มากนักปากซอยฝั่งที่เป็นบริเวณที่ตั้งของร้าน ตรงข้ามกับวัดหัวลำโพงร้านอยู่ตรงหัวมุมแถวนั้นเป็นสี่แยกพอดีฝั่งตรงข้ามจะเป็นตึกแถวยาวเหยียด หลังตึกแถวที่ยาวเรียงรายนั้น มีซอยอยู่ซอยหนึ่งซึ่งในซอยนั้นประกอบด้วยตึกแถวอีกหลายคูหาตึกแถวบริเวณนี้แหละที่พวกเราอาศัยกันตึกที่พวกเราอยู่ จะเป็นตึกแถวสองชั้นคูหาแรก มีห้องน้ำอยู่ใต้บันได ราวบันไดทำด้วยไม้ มีประตูเปิดออกไปหลังบ้านได้มีที่พอให้นั่งซักผ้าอีกด้วยพวกผู้ชายจะตากผ้ากันตรงนี้ส่วนชั้นบนโล่งมีหน้าต่างทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้านนอกของหน้าต่างเป็นระเบียงเล็กๆแต่ไม่มีประตูเปิดออกไปสู่ระเบียงพวกเราใช้ระเบียงอันหลังนี้ ทำเป็นราวตากผ้า เวลาตากเราก็ใช้วิธียื่นมือออกไปตากสำหรับการแบ่งพื้นที่พักอาศัยในตึกแห่งนี้นั้น เราแบ่งออกเป็น2กลุ่มคือพวกผู้ชายที่มีอยู่เพียง 2-3 คนให้นอนชั้นล่างส่วนพวกผู้หญิงให้นอนชั้นบนเมื่อต้องย้ายมาอยู่ที่ตึกเช่าช่วงแรกๆยังไม่ได้เจออะไร จนกระทั่งคืนหนึ่ง พวกหนูกำลังตีแบดมินตันกันอยู่พลันได้ยินเสียงเหมือนมีใครเอาเหล็กมาตีกัน ตรงข้างกำแพงตึกแถวฝั่งตรงข้ามร้าน เมื่อหันไปดูจึงเห็นคนกำลังฟันดาบกัน แต่มองเห็นไม่ค่อยชัดนักเพราะข้างกำแพงตรงนั้นไม่มีไฟฟ้า เห็นเป็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่ม พร้อมท่าทางกำลังฟันกันเท่านั้น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูเลยสักคน ทั้งสองคนฟันดาบใส่กันไม่นาน ก็วิ่งหายเข้าไปหลังซอย พวกผู้ชายวิ่งตามไปดูจากนั้นก็กลับมาบอกว่าไม่เจอใครเลยตอนนั้นพวกเราทุกคนยังไม่ได้คิดอะไรนึกว่าคงเป็นคนแถวนั้นมีเรื่องกันธรรมดา คืนต่อมา พวกเราได้เห็นอีกแต่คืนนั้นดึกมากกว่าคืนแรกพวกเราเห็นคนสองคนฟันดาบกัน แต่คราวนี้เห็นชัดเจน เพราะทั้งคู่ลงมายืนฟันกันบนถนนเลยเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแต่งตัวโบราณทั้งคู่ ฟันดาบกันสักระยะหนึ่งก็วิ่งเข้าซอยไปเหมือนเมื่อคืนอีกแล้ว พวกผู้ชายก็วิ่งตามไปดูอีกพอเห็นผู้ชายวิ่งไป พวกผู้หญิงจึงวิ่งตามไปด้วย ตอนนั้นไม่มีใครเอะใจคิดเลยว่าชายหญิงคู่นั้นจะเป็นผี ใจมันนึกถึงแต่ความสนุกอยากรู้อยากเห็นเท่านั้น กลุ่มผู้ชายที่วิ่งกันไปก่อนพากันหยุดกึก ก่อนถึงตึกที่พวกเราอยู่กัน พวกเขาบอกว่าเห็นสองคนนั้นวิ่งเข้ามาในตึกแถวที่พวกเราอยู่ พวกผู้ชายบอกว่าเห็นคนสองคนนั้นวิ่งเข้าไปในตึกแถว วิ่งเข้าไปทั้งที่ประตูเหล็กยังไม่ได้เปิด พวกเราคิดว่าเขาโกหกและไม่มีใครเชื่อคิดแค่ว่า เขาจะหลอกให้พวกเรากลัวเขาจึงท้าว่าถ้าไม่เชื่อ ให้เข้าไปดูข้างในตึกพวกเรารับคำท้า โดยมีพี่สายเป็นคนเดินนำหน้า พวกผู้หญิงเป็นฝ่ายตามมา ตอนนั้นจำไม่ได้ว่ามีใครบ้าง แต่พอจำได้ลางๆว่ามีหลายคน เมื่อเข้าไปในตึกแล้วเราไม่เจอใครสักคน พวกเราหัวเราะกันด้วยความสนุกสนานชอบใจ ที่เอาชนะพวกผู้ชายได้เพราะคิดว่าพวกเขาหลอกเราไม่สำเร็จแม้พวกเขาจะยืนยันว่าไม่ได้หลอก ต่อให้พูดอย่างไรพวกเราก็ไม่เชื่อ หลังจากนั้น เราก็ไม่เคยเห็นคนฟันดาบกันอีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง พอตื่นลงมาข้างล่าง พวกเราโดนด่าว่าบ้า ดึกดึกดื่นดื่นไม่ยอมหลับยอมนอน ลงมานั่งโขลกน้ำพริกกันอยู่ได้ เมื่อสอบถามกันดูทุกคน ได้รับคำตอบว่า ไม่มีใครลงมาสักคน คนที่ด่านั้นหนูจำชื่อเขาไม่ได้แล้วขอเรียกว่าพี่ดำก็แล้วกัน พี่ดำบอกว่า ไม่มีอะไรได้อย่างไร ในเมื่อเขาเห็นกับตา พี่สายถามว่าเห็นใคร พี่ดำบอกไม่รู้มันมืด พี่สายได้สวนกลับไปว่า ถ้ามันมืดแล้วรู้ได้อย่างไรว่าเขาโขกน้ำพริก พี่ดำบอกว่า เสียงแบบนั้นใครได้ยินก็รู้ทั้งนั้น พอบ่นจนจบแล้วเขาก็เดินขึ้นไปข้างบนเพื่อนอนต่อ พี่สายถามผู้ชายคนอื่นๆว่าเห็นเหมือนกันไหม ทุกคนบอกว่าเขาหลับไม่รู้เรื่อง พี่สายจึงหาว่าพี่ดำพูดโกหก ถ้ามีใครโขกน้ำพริกจริงๆทำไมพี่ดำได้ยินคนเดียว พี่ดำก็ตอบว่าถ้าไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรอย่าให้จับได้ก็แล้วกัน วันนั้นทั้งวันพี่ดำไม่ยอมพูดกับพวกหนูเลย พี่สายถามเขาก็ไม่ยอมตอบพอเก็บร้านเสร็จ เขากลับมาที่พักทันทีไม่เล่นแบดมินตันด้วยกันเหมือนเดิม วันต่อมา พี่ดำหน้าดำคร่ำเครียดกว่าเก่าเสียอีก แต่คืนนั้น พอเก็บร้านเสร็จแล้วเขายังไม่ยอมกลับที่พัก มัวแต่นั่งอยู่คนเดียว พี่สายชวนหนูเข้าไปหาแล้วถามว่า ยังไม่หายโกรธกันอีกเหรอ พี่ดำส่ายหน้า พร้อมกับบอกว่าเปล่าพี่สายถามต่อว่าแล้วเป็นอะไร พี่ดำจึงตอบมาว่าโดนผีหลอก พี่ดำเริ่มเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนตอนเขานอนอยู่ดีๆก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงคนอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำจึงลืมตาดู และคิดว่าเป็นพวกหนู เพราะพวกที่นอนอยู่ด้วยกันยังนอนกันครบทุกคนแถมยังไม่ยอมเปิดไฟในห้องน้ำด้วย พี่ดำตั้งใจว่าจะหลับต่อ แต่เสียงตักน้ำนั้นไม่ยอมหยุดสักทีมันเป็นเสียงตักน้ำจากโอ่งราดหัวตักน้ำแล้วราดตักแล้วราด เสียงดังอย่างนั้นอยู่ตลอดทำให้หงุดหงิดมาก จึงตะโกนด่าออกไป แต่เสียงตักน้ำแล้วราดยังคงตักอยู่อย่างนั้น พี่ดำโมโหมากเลยเดินไปที่ห้องน้ำเปิดไฟห้องน้ำ พอไฟสว่างวาบ เสียงตักน้ำเงียบลงทันที พี่ดำถึงก็ตกใจ ยืนตาค้างอยู่ตรงนั้น เพราะประตูห้องน้ำไม่ได้ปิดเปิดแง้มๆเอาไว้ พอลองผลักเข้าไป ในห้องน้ำไม่มีใครอยู่สักคน แถมโอ่งน้ำก็ยังมีน้ำอยู่เต็มโอ่ง เมื่อเห็นดังนั้นพี่ดำจึงค่อยๆถอยกลับมานอนที่เดิม แต่เปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้อย่างนั้น พี่ดำบอกว่าตอนนั้นเริ่มคิดถึงเรื่องผี คิดคิดอยู่ไฟในห้องน้ำก็ดับลงอีก พร้อมกับเสียงตักน้ำราดตัว พี่ดำบอก แค่ไฟในห้องน้ำดับเองก็แย่พออยู่แล้ว ดันได้ยินเสียงคนตักน้ำอีกรอบ ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ พี่ดำยังคิดทันทีว่ามันต้องเป็นผีแน่นอนพี่ดำมองไปที่เพื่อนข้างๆและใช้มือสะกิดแต่ไม่มีใครยอมตื่นเลยหลับเป็นตายกันทุกคนจะเรียกดังๆยิ่งไม่กล้ากลัวผีมันจะได้ยินเดี๋ยวมันจะออกมาบีบคอเอา เสียงตักน้ำราดดังอยู่ไม่นานจึงเงียบไปอีกพอเสียงตักน้ำเงียบลง ไฟในห้องน้ำกลับสว่างวาบขึ้นอีกครั้งพี่ดำรีบนอนคลุมโปงแต่นอนเท่าไร เขายังคงนอนไม่หลับเสียทีหนูได้ฟังที่พี่ดำเล่าแล้วขนลุกซู่ไปทั้งตัว คราวนี้พี่สายเริ่มจะเชื่อคำพูดของพี่ดำขึ้นมาแล้ว ทุกคนที่นอนอยู่ที่ตึกนั้นด้วยกันรู้เรื่องนี้กันหมดและเชื่อเรื่องที่พี่ดำเล่าหลังจากเก็บร้านเสร็จพวกเราเดินกลับไปด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาพอถึงตึกที่พักเราทุกคนรีบอาบน้ำรีบนอน พร้อมทั้งเปิดไฟสว่างโล่งทั้งชั้นบนชั้นล่าง แต่หนูก็ยังเจอดีเข้าจนได้ หนูคงหลับไปก่อนใครเพื่อนเพราะก่อนที่หนูจะหลับ หนูได้ยินเสียงพวกพี่เขานอนคุยกันอยู่เลย หนูหลับไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ๆพอลืมตาขึ้นมาหนูพบว่าทั้งชั้นมืดมิดไปหมด ไฟที่เปิดสว่างไว้ทุกดวงไม่รู้ใครเป็นคนปิด มีแต่แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา เวลาที่พวกหนูนอน จะนอนหันหัวไปทางหน้าตึก นอนเอาหัวชนกำแพงที่มีหน้าต่าง พอสายตาเริ่มปรับแสงได้แล้ว หนูรู้สึกว่า เหมือนมีใครมายืนอยู่ที่ระเบียงนอกหน้าต่าง ตอนนั้นหนูนอนหงายจึงแหงนหน้า พร้อมกับเหลือกตาขึ้นดู หนูเห็นคนอยู่ด้านนอกหน้าต่างจริงๆมันกำลังยืนก้มหน้ามองหนูอยู่ หนูอ้าปากร้องตะโกนแต่ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมาให้ได้ยินแม้แต่น้อย ตัวมันเหมือนก้มทะลุหน้าต่างลงมาหนูหลับตา พร้อมทั้งยกมือขึ้นปิดหน้า มือของมันเอื้อมมาจับตัวหนู หนูพยายามดิ้นรนและร้องให้คนช่วยแต่ไม่เป็นผล มันยกตัวหนูลอยขึ้น หลังจากนั้น หนูได้ยินเสียงพี่สายเรียกชื่อหนู พอลืมตาอีกครั้ง เจอเข้ากับแสงไฟทำให้หนูต้องหลับตาลงด้วยความแสบตา พี่สายบอกว่าหนูร้องเสียงดังมากพวกเขาช่วยกันเขย่าตัวอยู่ตั้งนานยังไม่รู้สึกตัวสักที หนูจึงเล่าเรื่องที่เจอให้ทุกคนฟัง พี่สายบอกว่าเป็นเพราะพวกเรานอนผิดที่โดยหันหัวไปผิดทางตอนแรกเราไม่ทันได้คิด พี่สายบอกว่าจริงๆแล้ว พวกเราต้องนอนหันหัวไปทางทิศตะวันออก แต่พวกเราดันหันหัวไปทางหน้าตึกซึ่งเป็นทิศใต้ พวกผู้ชายข้างล่างก็เหมือนกัน พวกเราเลยเปลี่ยนทิศทางในการนอนเสียใหม่ โดยทำตามที่พี่สายบอก คราวนี้พวกเรานอนติดกำแพงด้านข้าง เป็นท่านอนขวางกับตัวตึก ทางขวาเป็นหน้าต่างด้านหลังตึก ทางซ้ายเป็นหน้าต่างหน้าตึก แต่คืนนั้น หนูยังไม่วายเจออีกจนได้ ขนาดจัดที่นอนใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ จากนั้นจึงล้มตัวลงนอนกันอีกครั้ง หนูนอนหันหลังให้หน้าต่างด้านหน้าพี่สายนอนอยู่ทางซ้ายของหนู พวกเรานอนกันตรงกลางห้องเลย ห่างจากหน้าต่างพอสมควร หนูหลับไปแล้ว อยู่ดีๆหนูก็ลืมตาขึ้นเอง มันมืดไปทั้งชั้นอีกแล้ว จากที่หนูนอนหันหลังให้กับหน้าต่างด้านหน้าพอหนูลืมตา กลับนอนหันหน้าเข้าหาหน้าต่างและเห็นเป็นเงาดำใหญ่อยู่นอกหน้าต่างอีกที มีคนยืนอยู่นอกหน้าต่าง หนูหลับตากอดพี่สาย ซุกหน้ากับตัวพี่สายแน่น พี่สายตื่นมาถามว่า เห็นอีกแล้วเหรอ หนูพยักหน้า เสียงพี่สายบอกไม่เห็นมีอะไร พอหนูลืมตาขึ้นหนูบอกว่าเมื่อกี้มันมืดมากไม่มีไฟสักดวง พี่สายเลยให้สวดมนต์ไหว้พระอีกรอบ เรื่องที่หนูเห็น นอกจากพวกที่พักอยู่ด้วยกันแล้วเล่าให้ใครฟังมักไม่มีใครเชื่อ บางคนบอกว่าหนูคงฝันไปหรือตาฝาด หรืออาจจะมีใครแกล้งเพราะระเบียงหน้าตึกตรงนั้นไม่ได้สูงมาก สามารถปีนขึ้นไปได้ พอแกล้งแล้วก็กระโดดลงมา ส่วนเรื่องที่พี่ดำเจอก็ไม่มีคนเชื่อเหมือนกันหาว่าแกเมาเพราะแกเป็นคนชอบกินเหล้า แกชอบใช้ให้หนูไปซื้อเหล้าอยู่บ่อยๆจากร้านขายของชำที่อยู่ด้านหลัง เหล้าชนิดที่แกดื่มเป็นน้ำสีขาวๆเหมือนน้ำเปล่า แต่กลิ่นแรงมาก เวลาซื้อคนขายจะเทใส่ถุงพลาสติกมาให้ราคาไม่กี่บาทเอง จบเรื่องนี้ไปแล้วหนูยังเจอผีหลอกอีกครั้ง คราวนี้เจอพร้อมพี่ดำเลย ตอนนั้นดึกมากแล้ว พอพวกเราเก็บร้านเสร็จ แต่ยังไม่มีใครยอมกลับไปนอน หนูชวนพี่สายกลับไปเป็นเพื่อนเพื่อกลับไปเอาของอะไรสักอย่างหนูจำไม่ได้แล้วเพราะความกลัวในตอนนั้นทำให้ลืมไปแล้วแต่พี่สายไม่กลับบอกให้ไปชวนพี่ดำแทน หนูจึงไปชวนพี่ดำให้ไปด้วยกัน พอไปถึงหน้าบ้านพี่ดำเปิดประตูให้ และบอกว่าจะรออยู่ตรงนี้แต่หนูก็ไม่กล้าขึ้นไปคนเดียว จึงชวนพี่ดำให้ขึ้นไปด้วย ตอนแรกแกไม่ยอมขึ้นไปด้วยอ้างว่าน่าเกลียดแต่หนูรู้ว่าความจริงแล้วแกกลัวผีมากกว่า หนูเองกลัวผีเหมือนกัน จึงบอกกับแกว่าถ้าแกไม่ขึ้น หนูก็ไม่ขึ้น แถมขู่พี่ดำด้วยว่าทีนี้อย่าเรียกหนูไปซื้อเหล้าให้ด้วย หนูไม่ไปให้แน่ๆพี่ดำเลยต้องยอมขึ้นไปกับหนูพี่ดำเข้าไปเปิดไฟจนสว่างไปทั้งบ้าน ก่อนที่จะขึ้นไปชั้นสอง เราสองคนเดินขึ้นบันไดไปไม่กี่ขั้น ก็ต้องหยุดชะงักทันทีเพราะมีร่างของผีนอนขวางทางขึ้นอยู่ มือทั้งสองของมันกางออก จับพื้นชั้นสองที่อยู่เหนือบันไดขั้นสุดท้าย ส่วนขาของมันยันติดกำแพงอีกฝั่งไว้ ตัวมันยาวมากมีแต่ผีเท่านั้นที่จะทำตัวยาวได้ขนาดนี้ มันนอนคว่ำหน้ามองมาที่หนูกับพี่ดำผีที่เห็นเป็นผีผู้หญิงตัดผมสั้นทรงดอกกระพุ่มแต่งตัวแบบคนโบราณคือนุ่งผ้าโจงกระเบนหน้าขาวตาดำปากดำ หน้าตาน่ากลัวมากก้มหน้ามองเราอยู่จังหวะเดียวกับที่เรามองขึ้นไป เมื่อประสานสายตาเข้ากับผี พี่ดำจึงหันหลัง กลับออกวิ่งลงไปข้างล่างก่อนเลยจากนั้นหนูก็วิ่งตามลงมาทันที พวกที่อยู่ข้างนอกรู้กันหมดทุกคน ตั้งแต่วันนั้นมาพวกหนูไม่มีใครกล้ากลับไปนอนที่ตึกนั้นอีกเลย พอเรื่องนี้มีคนรู้หลายคนมากขึ้นพวกผู้ใหญ่จึงเข้าไปดูในบ้านนั้นและกลับมาบอกว่า เสาบันไดข้างล่างเป็นเสาตกน้ำมัน มีรอยน้ำมันไหลเป็นทางลงมา เมื่อเราได้ฟังดังนั้น วันหลัง หนูกับพี่สาย จึงเข้าไปดูในบ้านนั้นซึ่งพบว่ามีเสาอย่างนั้นจริงๆ
ขอเชิญทุกท่านช่วยแผ่ผลบุญให้กับดวงวิญญาณที่เร่ร่อนโดยกดติดตามและกดตีระฆังเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีผีตนใหม่ออกมาอาละวาด